สวัสดีจ้าพี่น้อง เสร็จสวยเพ่งง่ายอีกคือเก่าละมื้อนี่
เออแบบแดดเลยบันพูน่ะ
ครัวกลางแจ้งมันต้องเฮ็ดแจ้งแจ้งเด้อพี่น้องจ๋า
เกือบท่วมหัวเลยบัน
มื้อนี้สาวนาลาวกับสาวกิบไปได้ปอเปียะมาพี่น้อง
อืม
ไปได้ปอเปียะอ่าสำเร็จรูปมาที่เขาห่อมาน่ะนะพี่น้อง สาวนาลาวบ่ฮู้ว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บมื้อนี้
ลองเบิ่ง
จะมาลอง
เออเอา
ซื้อมาสองอัน
อืม
สองอันนี้ได้
ปอโอ้ปอเปียกุ้งตัวนี้
ยี่สิบตอน ปอเปี๊ยะกุ้งมาจากพี่น้องได้ได้เศร้าตอนเอาเขาจิมาทอด
อันนี้กุ้งอยู่บ่
คือกัน
เออเอา
มีมีหลายอย่างแต่ว่าสาวนาเล่าหยิบหยิบอันนี้มาเขาสิมาทอดกันพี่น้องจ้าทอดแล้วเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มจ้าเอาสาวกิบจกกันเอาไหม
อิหยังเหรอมันสิเต็มกระทะ
คนเลแม่มันสิเต็มโพดบ่มันจะเต็มเกินไปมันสิเต็มกระทะโพดพี่น้องเอาเท่านี้ซะก่อน
เออ
ดูสิทอดเตาถ่านพี่น้องทอดใจเย็นๆ
โอ้ยเหลืองอุยหุย
ยังอุ้ยหุยบ่เธออันลองเบิ่งซื่อๆพี่น้องว่ามันสิอันแซ่บบ่อันแซ่บเป็นตะไปรับเพิ่นมาขายอยู่เด้สาวนาลาวว่า
อืม
อืมเป็นน้ำจิ้มหลายๆแสดงว่าสองห่อนี่ยี่สิบมื้อนี้เฮาสิกินสี่สิบตอนพุ่นติสาวกิบ
เวยเอาทองกินจนท้องแตกไปอ่ะ
เออเฮาคือเฮ็ดคักแท้เฮ้อเอามาซิมซะก่อนมันสิโอเคบ่แซ่บบ่
อืม
ทอดใจเย็นๆพี่น้องสุกแล้ว
โอ้ยเหลืองไปจังงามแท้
เหลืองอารามแล้วพี่น้องเอาขึ้นบานนี่
จะแซ่บแท้เอาดีๆเอาไปไปเฮียแท้ไปเตะไปเตะว้าย
เอาขึ้นเด้อเอาขึ้นเด้อ ว้าว
มาแล้ว
<laughs>
บอกว่าท่านได้ขาดพวง
เฮียไปตอนนึงพี่น้องจ้า
จะเป็นอันฟงดงไปพุ่น
มันบ่เคียมอีหลีเด้อพี่น้องสาวน่ะเล่าโอ้สาวน่ะเล่านายนายนาย
แทนที่สิเอาอันกระซ้อนของสาวกิบนี่มีกระซ้อนตักก็บ่เอามา
นายนาย ลืมลืมลืมซ้อนลืมเส้น
อืม
เอา
เดี๋ยวไปเอามาให้
เป็นตานายเด้เฮ็ดแบบเล่าๆได้ยังนี่พี่น้องจ๋าเอาทอดอีกสิได้ทอดอีกสามรอบพี่น้องเฮาบ่ได้เฮ็ดเตาใหญ่เฮาบ่ได้ใส่กระทะใหญ่คอยทอดเอาอันนี้ก็เหลืองละพี่น้องจ๋าเหลืองแล้วเหลืองอารามน่ากินมากจ้ะอ่ะเดี๋ยวเราสิทอดสุกให้มันเบิดทั้งสองถุงนี่ล่ะพี่น้องจังไม่กินเด้อพี่น้องเด้อจังไม่กินน้ำกันเด้อทอดสุกแล้วเดี๋ยวสาวนาเล่าพาเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็กินได้เลยจ้าพี่น้องเฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้องหลังจากที่เฮาทอดปอเปี๊ยะของเฮาแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มน้ำจิ้มเฮาซ้ำนี่ล่ะข้างน้ำเดือดแล้วตำพริกกระเทียมลงไปเบาๆน้ำจิ้มปอเปี๊ยะของเฮาสูตรบ้านนอกเด้อสูตรไผสูตรมัน สาวนาลาวเติมน้ำตาลลงไป เฮ็ดแบบเปรี้ยวหวานไผสิใส่น้ำตาลแดงก็ใส่ ใส่น้ำตาลใส่ขาวก็ใส่ แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มเปาะเปี๊ยะนี่มันจะเปรี้ยวหวานเด้อพี่น้องอะ แล้วก็จะเติมเกลือ เติมเกลือ อย่าฟ้าวไปใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อมันสิแก้ยากเด้อเกลือนี่เด้อ อืม เกลือ น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูลงไป เปรี้ยวหวานพี่น้อง บ่แม่นส้มบักนาวเด้ส้มน้ำส้มสายชู เอาเปรี้ยวลงอีก อ่าพอ ขาดนัวเพิ่มนัวพี่น้องจ๋า เพิ่มนัวลงไปอีกนิดนึง แต่ว่าความหวานนั่นได้ละเด้อพี่น้อง สุดยอด สุดยอดแล้ว สุดยอด แล้วแล้วเขาสิมาเติมแป้งของเขาจักนิดนึง แป้งมัน แป้งมันละลายน้ำเลยพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายมันสิเหนียวโพด เขาบ่ได้ต้องการความเหนียวขนาดนั้น เขาต้องการความเหนียวแค่นิดหนึ่ง หั่นนะ ความเหนียวนิดเดียวพอจ้ะ เขาสิไปใส่บักถั่วของเฮาล่ะพี่น้อง ถั่วป่น ใส่อีกก่อนบ่คัก ถั่วลิสงคั่วแล้วเราเอามาตำแล้ว แต่ว่าสิใส่ทีหลังเด้อพี่น้องเด้อ ไปพักน้ำจิ้มไว้ ให้มันเย็นจักหน่อย จังสิใส่ บักถั่วลิสง ตำของเฮาลงไป สุกแล้วพี่น้องจ๋า
ว้ายเบิ่งนี่ล่ะ
สุกแล้วน้ำจิ้มของเฮากะใส่บักถั่วเรียบร้อยจ้า
เอ้ย
มาลอง ว่ามันกรอบเกลียวสักแค่ไหนกัน
เว้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
อู
เอ้
้
ยพี่น้อง
พี่น้องมันคือมีตาวุ้นเส้น
เออ
ว้าย
คือว่าใส่กุ้ง
<laughs> ถือกตัวบ่เนาะเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเว
เอา
เอา
คือว่ามันฉีดแท้พี่น้อง เอาเอาจุ่มจุ่มลองเบิ่งจุ่มลองเบิ่งอ่ะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เดี๋ยว มันอ่ำ มันกรอบดีอยู่ แต่ว่าใส่
มันก็เหนียวอะ
บ่ work
อืมอืม
ใส่บ่ work เด้
ใส่อีหยังคือว่าใส่กุ้ง
ไม่นิดนึง
กุ้งอ่ะ
กุ้งกัน กุ้งฝอยหน่อยคนตัว เพ่งเลย
แม่นอยู่คือพี่น้อง
โอ๊ยใจ กรอบอยู่
อืม
แซ่บอยู่ แต่ว่าใส่บ่มี
แป้งแซ่บอยู่พี่น้อง
อืม พอกินอยู่เอ้า
อืม
กินตามนะนอกนะ
อืม เขากินเหลี่ยมไหม
กินเล่นกินเล่น
อืม
กับแก้มอะไรใดๆ บ่ปังผู้เย่เลย
อืม อืม
เราไปถามมา แซ่บบ่
เดี๋ยว
แซ่บบ่ อืม โอเคพี่น้อง
อืม วุ้นเส้นนี่มันเป็นชีสจ้ะพี่น้อง
วุ้นเส้นวุ้นเส้นบ่แม่นชีสแต่ใดเลย
วุ้นเส้นยืด
อืม ตาย
อืม
อืม
อ่ะ ยืดออกมาโอ้ย
อืม
โอ้ย
ยืดเบิ่งยืดเบิ่งไม่ถึงยืดเลยค่ะคำเลย
มายืดแล้วยืดละ อะไร
อืม
อืม อืม
ลืมเก็บผักอีเลิศนะพี่น้อง
อืม เอาหน่าแล้วบ่ได้บอกสาวจิ๊บเองพี่เลือดสาวจิ๊บละ
ลืมลืมลืม เอาล่ะเล่าลืม
อืม
อืม น้ำจิ้มก็โอเคอยู่
อืม
ว่าแต่น้ำจิ้มแซ่บนะพี่น้อง
อ่า อืม
อืมแก้มผักแก้มผัก
เขากินเลยเขากินเลย
อืมกินเหล่นกินเหล่นเลย
อืม
อย่าไปเอามาขายเถอะกินเหล่นจ้ะ มันบ่ทันได้เคยลองพี่น้อง เฮาก็ลองก็บ่เสียหายดอก
อืม
อืม อืมอืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ใส่มันจะวุ้นสด
อืม
กับกุ้งฝอยตัวน้อยมาก
กุ้งฝอยด้วยเนาะ อันแดง
อืม
ๆจำวางเลยฮึ
เออ
ใส่กุ้งบ่ที่มันว่า
อืม ใส่กุ้งหลัง
อืมอืม ใส่กุ้งภาษาบ้านน้ำบ่ใจ
อืม
อืม
นั่นน่ะ
มึงรู้เหรอ
อะ มันฮ้อน
ฮ้อนบ่อืมมันหันก็ฮ้อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ้อนปาก ตอนใดก็คือบ่เย็น
ยืด คุณน่ะ ไส้วุ้นเส้นยืดไม่ใช่ไส้ชีสนะ
เอาเบิ่งเบิ่ง อืมพี่น้องกุ้งยี่หลีกุ้งยี่หลีภาษาบ้านน้ำบ่ตายนี่ล่ะ
อืม กุ้งอยู่กุ้งฝอยแห้ง
เออ เอ้า ว่าก็มันกรอบเนาะ
อืม
ว่าบ่
แต่ความแป้งกรอบนี่ได้อยู่พี่น้อง
ได้
อืม
อืม ถ้าเพิ่มใส่เพิ่ม มันก็สิได้
อันนี้ทำให้เจ้าวุ้นเจ็บนะ
มา อืมตายตาย
ตัวแป้งมันกรอบอยู่
เช้าหน้าลาวบ่ได้ซื้อมาแพงพี่น้อง
สามสิบบาท
สามสิบบาท
เพราะว่า มันผัดจนนั่น
อืม เล่น ยี่สิบชิ้น
อืม
สามสิบบาท
อืม
ยี่สิบชิ้นสามสิบบาท
มีแต่แป้งกับวุ้นเส้น
อืม
กับกุ้งไฟน้อย
ภาษาบ้านน้ำบ่ตายคักคัก
ๆ
โหดครับ
อืม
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 กับแก้มกับแก้ม
เออ มันแจ่มขึ้นเนาะ
อืม กับแก้มอ่อนตัว อืม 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 อีกสักตอน
เอานะ
อืมสักตอนก็
บ่มีดอกกัดเลย
บ่บีบ่
อืม
โอ้ยฮ้อนตอนนี้ฮ้อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฮ้อน มันฮ้อนพี่น้อง
เออ เออ ไป
เป่าเป่า
เอามา
ทอดแล้วก็จะกินนั่นนี่นะพี่น้องจังว่าค่ำเบิ่งมันฮ้อนเป็นอยากฮ้อน
อืม
อืม เราบ่เย็น
อืมไม่ง่ายละ
เป่าพร้อมนี่นะโอ้
อืม ไป
อืม นี่มันกินแซ่บเด้อีสานกินแซ่บคัก
บ่อ้วนจะไปใช้เจ้า
อืม โอเคกับพี่น้องเอ้ย เฒ่ามาหุ่นกระเปกระเปดออก
บ่อย เอามากินหยังก็แซ่บนะ
ลดหุ่นกับลดยากยาก
ระบบเผาผลาญเผาผลาญเฮ้ยเผาผลาญบ่ดี
อืม เป็นคือกันบ่พี่น้อง อืมอืมอืมความความเกิดมันถ้วยน้ำจิ้มความพี่น้อง
อืม
อืมเอาซะก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นจังมาพบมาพ้อกันคือเก่าหั่นล่ะกับสาวกิ๊บกับสาวนาเล่ามื้ออื่น
อืม สวยๆที่เก่าเหรอ
อืมจักสิเฮ็ดเมนูหยังล่ะมื้ออื่นแต่ว่าสาวนาเล่าไปพ้อปอเปียะสาวนาเล่าแล้วอยากลองซื่อๆดอก
อืม
อืมแซ่บของเพิ่นอยู่ตีอย่างเดียวใส่มันมีแต่วุ้นเส้น
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้มาดคำเพิ่นดอกเพิ่นขายในราคาที่พอฟังสามสิบบาทเอาคันเพิ่นบ่เพิ่นบ่เฮ็ดซ้ำนี่เพิ่นก็สิบ่ได้กำไรนะพี่น้องอืมเอาโอเคเนาะพี่น้องมื้ออื่นจังพบจังพ้อกันเนาะพี่น้องจ๋าไปก่อนจ้า
อืม แม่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 